สวัสดีครับ คลิปหาสินค้านะครับ ขายแพงนะบน eBay นะฮะมาให้เพื่อนๆเห็นอีกแล้วนะครับ ขายของนิดนึงนะโอ๊ตออนไลน์สอนขาย eBay นะขาย eBay ขาย Amazon แล้วก็เราจะมีเครื่องมือช่วย แล้วก็มีเนี่ยคลิปอย่างเงี้ยมาให้เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกกับเราเนี่ยนะครับ ได้เห็นไอเดียดีๆ และชิ้นนี้บอกเลยนะ ขายเกือบ 40,000 บาทกันทีเดียวนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะเข้าร่วมกับเรานะฮะก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0661599399 นะครับ หรือ Line @oatonline นะครับ ตอนนี้เรามีกลุ่มนะที่ support เพื่อนๆนะครับ บอกเลยว่าในกลุ่มเนี่ย happy กันทุกคนเลยนะครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะ มีรุ่นพี่มาช่วยรุ่นน้อง มีรุ่นน้องที่ขยันไฟลุกกันเกรียวกราวเลยนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะฮะ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ผมก็ใช้เครื่องมือนะครับของ Oat Online นะครับในการหาสินค้าขายดี แล้วก็ตัวนี้นะฮะผมก็ไปเจอมาครับ โหดมากนะครับ ดูก่อนนะ ชิ้นนี้นะครับขายบน eBay ได้นะครับ 1,000 เหรียญ 1,017.5 แล้วก็ค่าส่งอีก 170 เหรียญ จากคนไทยนะฮะ ขายไปเมื่อเซฟ09 กันยาตุลานะฮะ วันนี้วันที่ 31 ขายไปได้เดือนกว่าๆแล้วนะครับ เบสเสร็จแปลงมาเป็นเงินบาทครับ ขายได้ที่ราคา 33,900 แล้วก็ค่าส่งอีก 5,600 เบสเสร็จอีกนิดก็แตะ 40,000 แล้วครับ เขาขายอะไร แค่นี้ครับ เขาขายเสื้อผ้าแนวนี้ แต่ขายแบบขายแบบบอกเลยว่าบางคนเนี่ยทำงานทั้งเดือนเนี่ยยังไม่ได้กำไรเท่าเลย บอกเลยว่ากำไรแน่นอนกำไรแบบ เป็นหมื่น แน่นอน คุ้มสุดๆ ขายทีเดียวแบบเหมือนได้เงินเดือนไปเลยอ่ะเขาขายยังไง คลิปนี้บอกแล้วคลิปสั้นๆ หากเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าเขาขายยังไง นี่คือแคปมาจากหน้าสินค้าตัวนี้เลยนะครับ 40,000 เฉลยครับ A31102021K3 อยากรู้ใช่ไหม แจ้งเข้ามาใน Line แอดนะครับ มุมซ้ายล่างนะฮะ เพื่อนๆสมาชิกของโอ๊ตออนไลน์นะ อย่าทักทางอื่นนะ ทางอื่นไม่ได้นะฮะ แจ้งในกลุ่มไม่บอกนะฮะ ทักมาทาง Line แอดเท่านั้นนะครับ @oatonline นะครับ โหดเนอะอ่ะ ก็สำหรับช่องทาง YouTube ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งด้วยนะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเลยนะครับ แต่บอกเลยว่าเราสามารถหาสินค้าที่ขายฝรั่งได้กำไรดี แล้วถ้าเกิดเราตั้งใจนะฮะ ศึกษาลงสินค้าที่ตลาดต้องการนะครับ หา keyword ที่ลูกค้าพิมพ์จริงๆ บอกเลยว่าขยันลงวันละชิ้น คุณลองดูสัก 3 เดือนถึง 6 เดือน ถ้ายังไม่ได้เงินมาว่าผมได้เลย ทำเองก็ได้แต่ทำเองผมไม่รู้นะ แต่อย่างน้อยคนที่เรียนผมอะอยากให้ตั้งใจ พอลงได้วันแรกนับไปเลยอีก 3 เดือน 6 เดือน คืนทุนค่าเรียนแน่นอนนะครับอ่ะจบคลิปแล้วครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube ของโอ๊ตออนไลน์ด้วยนะฮะ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ